สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม เอฟ ซี ทุกท่านพบกับ SEVENONE Online กับผมโบ๊ท Thanarat Penjan ครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องราวการไปแข่งขันต่างประเทศนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้นะครับไม่มีคลิปที่เป็นการขี่รถเลยทั้งซ้อมรถแข่งรถ เพราะว่าเราอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดที่หนักหน่วงมากๆนะครับ แล้วผมเองก็อยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้มด้วย การที่จะไปซ้อมรถตอนนี้ทำไม่ได้เลยนะครับ สนามปิดหมดทุกที่ ก็เลยอยากจะหาคอนเทนต์เรื่องราวให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ได้รับชมกันเกี่ยวกับการแข่งขันบ้างนะครับ ก็เลยไปหยิบยกเรื่องราวการเดินทางไปแข่งขันที่ประเทศจีนต่างประเทศเมื่อปี สองพันสิบเก้า มานะครับ ก็จะมาเล่าให้มันเห็นภาพนะครับ การเดินทาง การแข่งขันแล้วก็การใช้ชีวิตอยู่ในประเทศจีนเป็นอย่างไรบ้าง สภาพสนามนะครับ แล้วก็สิ่งแวดล้อมสวยงามขนาดไหน เดี๋ยววันนี้ตามไปชมกันครับ เดินทางไปประเทศจีนพร้อมๆกันอีกรอบหนึ่งกับ SEVENONE Online ครับ การเดินทางไปแข่งประเทศจีนในครั้งนี้นะครับ จุดเริ่มต้นเกิดจากผมได้เป็นเพื่อนกับคนจีนคนหนึ่งครับ ชื่อว่าอาไหลนะครับ มิสเตอร์ไหล อยู่ที่ฮ่องกงครับ ก็ได้เป็นเพื่อนกันในเฟซนะครับ ได้กดไลค์แล้วก็ได้พูดคุยกัน จนอาไหลเนี่ยได้ชวนผมไปแข่งประเทศจีนนะครับ เขาบอกว่าเขา เป็นเจ้าของทีมอยู่ที่นั่น นะครับ แล้วก็ทำทีมเป็นน้ำมันเครื่อง Maxima ครับ เป็นน้ำมันเครื่องจาก ยู เอส เอ นะครับ เขาเป็นตัวแทนของประเทศจีน ก็ชวนไปแข่งครับ ผมก็เลยขอว่าผมขอตั๋วเครื่องบินหนึ่งที่ของผม แล้วก็ขอผู้ติดตามอีกหนึ่งคนนะครับ เพื่อไปเป็นช่างเครื่องแล้วก็คนคอย support เรื่องต่างๆนะครับ ก็เลยชวนช่างช้างสุรินทร์ไป ช่างช้างสุรินทร์ก็ไปโดยที่ไม่ได้คิดค่าตัวอะไรเลยนะครับ ก็ได้แต่ตั๋วเครื่องบินฟรีก็เหมือนไปไปท่องเที่ยวนะครับ การเดินทางก็ได้เดินทางขึ้นเครื่องจากสนามบินดอนเมืองครับ แล้วก็ไปลงที่มาเก๊า เรานัดไปเจอกับอาไหลที่มาเก๊าครับ แล้วก็เดินทางนะครับ เข้าประเทศจีน โดยที่ผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับ เป็นตม เป็นด่านระหว่างมาเก๊ากับจีนนะครับ พอเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เดินทางต่อไป จากประตูเมืองจีนนะครับ เดินทางไป เมืองที่เราจะแข่งขัน ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ การเดินทางก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลนะครับ เส้นทางของเขาค่อนข้างดีครับ ทำให้การเดินทางวิ่งแป๊บเดียวนะครับ ก็ไปถึง สนามที่เราแข่งขันก็เหมือนจะเป็นต่างจังหวัดของประเทศจีนนะครับ ก็จะอยู่ท่ามกลางภูเขาล้อมรอบเลย ที่พักก็จะเป็นเหมือนโรงแรมนะครับ ก็คืนแรกที่เราไปถึงเราก็นอนโรงแรมแบบประมาณโรงแรมธรรมดาทั่วไปบ้านเรานะครับ พออีกวันหนึ่งนะครับ เราก็เดินทางเข้าสนามครับ เพื่อไปทำการเช็ครถนะครับ รถที่ได้ก็เป็นรถ Yamaha วาย แซด เอฟ ปี สอง องพันสิบเจ็ด นะครับ นักแข่งที่เดินทางไปแข่งขันนะครับ รายการนี้ก็จะเป็นรายการ International ของประเทศจีน ก็จะมีนักแข่งต่างชาติเดินทางมา ในแต่ละทีมนะครับ จ้างนักแข่งต่างชาติมา ทีม Maxima นะครับของอาไหลได้ จ้างผมไปเป็นนักแข่งต่างชาติคนเดียวนะครับ จริงๆจะมีอีกคนนึงเป็นนักแข่งญี่ปุ่น แต่ว่าในช่วงนั้นนะครับ มีเหตุการณ์การประท้วงอยู่ที่ฮ่องกงทำให้การเดินทางของนักแข่งญี่ปุ่นเดินทางมาค่อนข้างลำบากครับ เขาก็เลยได้ขอ cancel ไปทำให้เหลือผมแค่คนเดียวนะครับ แล้วก็นักแข่งไทยคนหนึ่งนั่นก็คือพี่เกิงชยันลมพันธ์นะครับ พี่เกิงก็ไป หลายครั้งก่อนผมแล้วนะครับ ก็ไปสังกัดในทีมของโปคาเก้นนะครับ เป็นอะไหล่แต่งของประเทศจีน แล้วก็ทีมนี้นะครับได้ จ้างนักแข่งจาก ยู เอส เอ มาอีกสองคนครับ เป็นคนเก่งมากๆเลยคนหนึ่งก็คือชื่อไรอันสุระนะครับ เป็นนักแข่งแข่งอยู่ในรายการ เอ เอ็ม เอ ทั้ง Supercross แล้วก็ Motocross แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับ เป็น นักทดสอบของ ยู เอส เอ เป็นนักทดสอบของนิตยสาร Motocross Action นะครับ ก็จะใส่หมวกสีส้ม ใครที่เคยดู Motocross Action ก็จะคุ้นกันดีนะครับ เขาก็มาแข่งด้วยแล้วก็มาทำข่าวไปลงเว็บไซต์ของต่างประเทศด้วยนะครับ นักแข่งไทยก็มีผม แล้วพี่เกิง พี่เกิงก็ขี่รถยามาฮ่านะครับ ส่วนอีกสองคน ขี่คาวาซากิคนหนึ่งคนเก่งนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งขี่ เค ที เอ็ม ครับ แล้วก็ยังมีรุ่นอื่นๆนะครับที่ทำการแข่งขันด้วย คือมีรุ่นประเทศจีน ประเทศจีนก็จะมีเกรด A เกรด B เกรด C เหมือนกันกับบ้านเราเลย แล้วก็มีรุ่นมือใหม่ด้วยนะครับ สนามที่บ้านเขาค่อนข้างจะสวยครับ เพราะว่าประเทศจีนเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าเขาจัดอะไรก็จะยิ่งใหญ่อลังการครับ ยกตัวอย่างเช่นกีฬาโอลิมปิกนะครับ กิจกรรมต่างๆ ใหญ่โตครับ รวมถึงรายการแข่งขันด้วยนะครับ สนามเขาก็จะแท็กกว้าง เป็นสไตล์ เหมือนชิงแชมป์ภาคตะวันออกบ้านเราครับ คือจะเน้นภาคพื้นดินนะครับ กว้างมาก เหมือนเขาทำเป็นลายไซเคิลก่อนนะครับ แล้วก็เอาเนินมาใส่ทีหลัง เนินก็จะเป็นเนินไม่ยากครับ จะเป็นเนินเต็มหมดทุกเนินเลย มือใหม่บ้านเราโดดได้หมดครับ เพราะว่านักแข่งบ้านเขาฝีมือยังไม่พัฒนาเท่ากับบ้านเรานะครับ บ้านเรายังเป็นต่ออยู่ พูดถึงเกมการแข่งขันนะครับ สนามที่นี่นะครับ จะมีการแข่งขันรุ่นประเทศจีน แล้วก็รุ่น International คือนักแข่งต่างชาติมาแข่งได้ แล้วก็นักแข่งประเทศจีนที่เป็นแชมป์ก็มาร่วมแข่งขันได้ด้วย โปรแกรมการแข่งขันจริงๆแล้วจะมีแข่งขันสองวันนะครับ คือวันเสาร์ หนึ่ง race แล้วก็วันอาทิตย์หนึ่ง race แต่ว่า ด้วยเหตุการณ์ตอนนั้นนะครับ สถานการณ์ไม่ค่อยปกติ มีการประท้วงอยู่ที่ฮ่องกง เลยทางคนจัด นะครับเขาก็หลีกเลี่ยง เพราะว่าทางรัฐบาลเขาไม่อยากให้ มีคนต่างชาติเข้ามาในประเทศจีนช่วงนั้นนะครับ เลยทำให้การแข่งขันตอนแรกจะได้ถ่ายทอดสดออกโทรทัศน์ปกติเหมือนรายการทั่วไปนะครับ ตอนนั้นก็เลยจะต้อง แอบแข่งครับ จากตอนแรกที่ว่ามีโปรแกรมนะครับ เราจะได้แข่งเป็นรุ่นปิดท้าย กลายเป็นเราจะต้องแข่งขันหลังจากที่รายการเขาจบไปแล้วครับทำให้เหมือนกับว่าเรามาซ้อมกันนอกรอบหลังจากที่เขาแข่งเสร็จไปแล้วนะครับ จริงๆเกือบจะไม่ได้แข่งแล้ว ตอนนั้นทางผู้จัดก็พูดคุยกันกับนักแข่งต่างชาตินะครับ เราก็โอ้โหมาตั้งไกลเดินทางข้ามทวีปข้ามประเทศมานะครับ ไม่ได้แข่งก็เสียดาย เขาก็เลยรวมการแข่งขันเป็นเลสเดียวเลยนะครับ คือตัดสินแข่งทีเดียวจบเลย ยี่สิบ นาที บวกหนึ่งรอบนะครับ ก็เวลาการแข่งขันเท่ากับประเทศไทยเลย สภาพอากาศบ้านเขาก็ไม่ได้ร้อนมาก นะครับทำให้ขี่ค่อนข้างสบายครับ เกมการแข่งขัน นักแข่ง ยู เอส เอ นะครับ ที่ฝีมือค่อนข้างจะเหนือจากเรา แล้วก็ทำเวลาต่อรอบดีเป็นอันดับหนึ่ง ก่อนการแข่งขันก็ออกตัวไปนำเลยนะครับ ผมออกมาอยู่ในกลุ่มกลางๆครับ ประมาณที่สี่ที่ห้านะครับ แต่ก็ใช้จังหวะในช่วงรอบแรกนะครับ หาจังหวะ ขึ้นมาจน มาอยู่ที่สองในรอบแรก แล้วก็พยายามตามคันหน้าที่เขาขี่เวลาเร็วกว่าเรา แล้วก็ ดูลายการขี่ของเขานะครับ ตามลายเขาไป แต่คันเร่งของเรายังไม่หนักเท่าเขาเลยทำให้ ระยะการทิ้งห่างก็จะยืดไปทีละนิดทีละนิดนะครับ รอบละ หนึ่งวิครึ่งวินะครับ จนเขาเริ่มยืดออกไปประมาณสี่วิถึงห้าวิแล้ว เขาก็เริ่มคุมแล้วครับ เขาขี่รักษาความเร็วไว้เท่าเดิม ผมเองที่ตามเขานะครับทำให้ความเร็วของผมก็ เร็วตามเขาไปด้วย ถึงแม้ว่าจะเร็วไม่เท่าเขาทำให้ยืดระยะ ที่สามที่สี่ออกมาได้นะครับ ที่สามที่ตามหลังมาก็เป็นพี่เกิงชยันลมพันธ์ก็เป็นคนไทยเหมือนกัน ก็ขี่รักษาระยะกันไปเรื่อยๆนะครับ พอ ในช่วงห้านาทีสุดท้ายทุกคนก็เริ่มคุมแล้ว ผมก็ขี่ รักษาความเร็วเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จบการแข่งขันไปในอันดับที่สองนะครับ อันดับที่หนึ่งเป็นไบรอันสุราชจาก ยู เอส เอ เป็นนักแข่ง เอ เอ็ม เอ เลยนะครับ ที่สองก็เป็น เซเว่นวัน Online ที่สามก็เป็นพี่เกิงชัยยันนะครับ ที่สี่เป็นนักแข่ง ยู เอส เอ อีกคนหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ที่ห้ารู้สึกว่าจะเป็นคนรัสเซียที่มาทำงานอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ เป็นนักแข่งด้วยแล้วก็มาทำงานด้วย แล้วก็มีแชมป์ประเทศจีน เข้ามาตามลำดับนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับที่ได้ไปแข่งขันประเทศจีน ครั้งแรกนะครับ แบบเดินทางไปแข่งแบบจริงจังเลย ก่อนหน้านี้ก็ได้แค่เดินทางไป พักเครื่องนะครับอยู่ที่ประเทศจีนหนึ่งวันก็ได้เป็นแค่ท่องเที่ยวแต่ครั้งนี้ได้ไปแข่งขันจริงๆนะครับเราก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่ได้สปอนเซอร์หลายคนเลยที่แบบได้ contact ติดต่อกันไว้ในโอกาสต่อไป นะครับพอแข่งเสร็จปุ๊บก็กลับมาที่ประเทศไทยนะครับก็มีสปอนเซอร์เจ้าของทีมนะครับก็ติดต่อมาว่าในปีต่อไปคือปี สองพันยี่สิบ นะครับเขาก็จองตัวไว้แล้วว่าจะให้ผมไปเป็นนักแข่งในสังกัดทีมของ Maxima นี่แหละครับแล้วก็จะซื้อรถใหม่ไว้ให้จะให้ขี่เต็มฤดูกาลเลยนะครับก็จะจะได้ไปประเทศจีนเกือบทุกเดือนเลยเพราะว่ามีแข่งเยอะมากๆประเทศเขาใหญ่มากนะครับแต่เราโชคร้ายที่มาเจอ เรื่องโควิดนะครับตอนนั้นเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบ ผมได้จองตั๋วเครื่องบินแล้วก็ทำวีซ่าไปแล้วนะครับกำลังจะเดินทางไปแข่งขัน สนามแรกของประเทศจีนเลยแต่ก็ต้อง cancel นะครับคือจองตั๋วทำวีซ่าแล้ว ทางมิสเตอร์ไหลผู้จัดการทีมก็ทักมาบอกเพียงแค่สามวันบอกว่า รายการแข่งเขาเลื่อนไปก่อนนะครับหลังจากนั้นก็มีข่าวโควิดที่จีนระบาดหนักมากตอนนั้นก็ยังไม่มาถึงประเทศไทยนะครับเราก็ยังชิวๆอยู่คิดว่าเดี๋ยวประเทศจีนเขาคง มีวัคซีนแล้วก็กลับมาปกติเหมือนเดิมนะครับจนทุกวันนี้โอ้โหระบาดหนักเลยมาถึงประเทศเราประเทศเขานี่คือกลับ ไปสู่ปกติแล้วนะครับจัดกิจกรรมแข่งขันได้แล้วแต่เรายังเดินทางไปแข่งไม่ได้ครับ ก็หวังว่านะครับ เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นแล้วก็มียารักษาที่จริงจังโควิดหมดไปจากโลกนี้นะครับเราจะได้กลับไปประเทศจีนอีกครั้งหนึ่งแล้ว เอฟ ซี ก็จะได้มีคลิปนะครับสำหรับการแข่งขันต่างประเทศได้รับชมบ่อยๆอีกแน่นอนนะครับก็หวังว่านะครับเราจะได้ไปประเทศจีนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คอยติดตามว่าจะเมื่อไหร่นะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับทริปการเดินทางไปประเทศจีนนะครับเหมือนได้ไปท่องเที่ยวได้ไปขี่รถด้วยเป็นการไปประเทศจีนแบบเต็มตัวครั้งแรกนะครับก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Seven One Online ไว้ด้วยนะครับส่วนใครที่อยากดูแบบเต็มๆนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าวันกลับเลยนะครับสามารถไปดูได้ในช่องนะครับจะมี playlist อยู่ playlist เขียนว่า China สองพันสิบเก้า นะครับก็จะรวบรวมไว้ทุกวันเลยนะครับแล้วก็จะหาคลิปใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ได้รับชมกันเอาคลิปที่ไปแข่งต่างประเทศนะครับที่เคยไปมาแล้วก็นำมาเล่านะครับเพราะว่าช่วงนี้เรายังไม่ได้มีคลิปใหม่ๆนะครับก็ฝากท่านผู้ชมติดตามไว้ด้วยนะครับว่าคลิปต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องราวอะไรนะครับจะหารถใหม่ๆหรือว่าข่าวสารใหม่ๆหรือว่าคลิปการแข่งขันนำมาเล่านะครับเป็นรีเมคใหม่อีกรอบหนึ่งในช่วงโควิดแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ